สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำคลิปนานมาก น่าจะ เกือบจะปีแล้วตั้งแต่ไปบวชมานะคะ แล้วก็หลังจากบวชมาก็ หลังจากบวชมาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยผ่านไประยะหนึ่งก็คือประมาณสามเดือนเพิ่งกลับมา ไลฟ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามนุชอยู่นะคะ ตอนนี้นุชก็ ลาสิกขาออกมาแล้ว แล้วก็ผมก็จะประมาณนี้ เริ่มยาวละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดก็ต้องใส่แมสคุยกัน ไม่รู้ฟังกันรู้เรื่องว่า <laughs> ใส่แมสคุยกัน <laughs> เปิดแมสก็ได้ ใส่แมสคุยกันก็ได้ ก็หน้าสดนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ทำไมมันดูอ้วนจังเลย ก็ตอนนี้นะคะนุชก็มาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาอุดหนุนด้วย เพราะว่า รู้สึกว่าช่วงนี้กำลังดวงดี แล้วก็ ฝันดี แล้วก็กลับมาสวดมนต์ คือเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบว่า เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่อง ไม่เคยเสี่ยงโชคอะ ไม่เคยได้ แต่พอหลังจากนี้เหมือนปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็เสี่ยงแล้วก็ได้ ได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากจริงๆแม่เป็นคนคือปกติแม่ แม่นุชอะเป็นคนชอบซื้ออยู่แล้ว เราก็เห็นมาตลอดเวลาเห็นมาตลอดเวลาก็แบบทำไมแม่ต้องซื้อด้วย ไม่เห็นจะถูกเลย แม่ซื้อทำไมซื้อทำไม จนวันหนึ่ง เรารู้สึกว่า เราอยากจะลองดูว่าเป็นยังไง เราก็เลยลอง พอเราลองลองลองของเดือนมีนาค่ะ ซื้อมาสองใบ ลองแบบงงๆเลย ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้ง คือไม่ได้ตั้งใจเลือกเลข แต่ว่าเห็นว่าไปทำบุญมาแล้วก็เห็นเลขนี้ก็เลยหยิบมา พอหยิบมาครั้งนั้น ถูก ถูกเลขท้ายสองตัว ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเริ่มมีดวงเรื่องนี้แล้ว ก็เลยมา ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นระบบของมังกรฟ้านะคะ เป็นระบบที่ดีเวอร์ ดีมาก เป็นคนที่ซื้อเองด้วย แล้วก็ขายเองด้วย แล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าออเดอร์มาทุกวันทุกวัน ลูกค้าคนไหนที่ออเดอร์กับนุชนะ นุชก็จะกดเร็วมาก เพราะว่านาฬิกา Apple Watch นะคะ มันจะเตือน ติ๊ง มีคนโอนเข้ามา เราก็เออกดดูว่าเขาโอนโอนสลิปโอนอะไรให้เรียบร้อยไหม แล้วก็ถ้าเรียบร้อยก็ confirm order ซึ่งเร็วมาก แล้วระบบนี้เป็นระบบที่แบบคือดีเวอร์อะ จนบางที งวดที่แล้วอะซื้อ ซื้อแบบว่าลองดูอะ test ตัวเองนิดนึงอีกรอบนึง ซื้อแล้วก็ถูก ถูกอีก แล้วก็เงินเงินเข้าวันนั้นเลย เงินเข้าหกโมงเย็นเลย เงินเข้าเร็วมาก ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยากจะลองเสี่ยงโชคดู หรือว่าไม่เคยถูกเลย เฮ้ยแบบฉันไม่เคยถูกรางวัลเลย ไม่ไม่เคยซื้อเลขถูกก็ inbox มาคุยได้ แล้วก็หรือว่า add ไลน์มาคุยกับนุชได้นะ นุชอาจจะกระซิบบอกนิดนึงอะไรเงี้ยว่า เอ้ยลองอันนี้ไหม ลองตามนุชไหมอ่าลองตามเลขที่นุชฝันไหม เพราะว่านุชสวดมนต์ทุกวันทุกวันก็จะมีฝันเป็นช่วงของ ก่อนวันพระ มันจะเป็นช่วงแล้วลึกมาก ฝันแล้วแบบฝันละเอียดมากอะฝันจนแบบ เหมือนเป็นจริงอะเออ แล้วเราก็ได้มา พอเราได้มาเราก็อยากจะแบ่งปัน ก็อยากจะแบ่งปันให้กับ หลายๆคนนะคะ ที่เขาแบบว่ายังไม่ไม่เคยถูกไม่เคยอะไร แต่ก็ไม่ต้องแบบเชื่ออะไรขนาดนั้น ลองดูว่าเป็นยังไง ก็ลองลองทักไลน์มานะคะ เออ ก็ยินดีแบบลองลองตามกันดู นะ งวดนี้เราก็ให้คนตามมา สองสามคนเหมือนกันค่ะ ก็ลองลุ้นกันดูนะคะ ยังไงก็ฝาก แม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะอ้าอย่าลืมวันนี้เพิ่งไปบริจาคเลือดมาด้วย เห็นไหมเห็นไหม ไปบริจาคเลือดมาด้วย ครบสามเดือนกว่าๆแล้ว ก็ไปบริจาคเลือดไปทำบุญ วันก่อนก็ไปทำบุญชอบชอบการทำบุญมาก แล้วการเสี่ยงโชคเนี่ย เราต้องเสี่ยงให้มันถูก <laughs> แล้วรู้สึกว่าดวงดวงเริ่มดีแล้ว ก็เลยลองมาเสี่ยงดู พอเสี่ยงแล้วเอ้ยสนุกอะ เออแล้วแบบดีอะแล้วพอมันได้มา มันได้ มันถูกใช่ไหม เราก็แบ่งไปทำบุญอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราปลื้มปิติในบุญนะ เราปลื้มปิติในบุญที่เราได้ทำมา เราปลื้มปิติในการที่เราที่เขาให้โชคเรามา เราก็ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณเทวดาประจำตัวเรา ขอบคุณทุกอย่างที่เราสวดมนต์และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมา ทำให้เราได้ถูกขนาดนี้เราก็ดีใจ ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าแล้ว อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ถ้าคิดไม่ออกว่าเลขอะไรก็ inbox มา ถ้าคิดไม่ออกจริงๆว่าเอ้ยไม่เคยถูกเลยจริงๆไลน์มาเลยไลน์มาเลยเดี๋ยวกระซิบกระซิบบอก ไปแล้วนะ มาแค่นี้แหละ มาให้หายคิดถึง แต่ไม่ค่อยได้ไลฟ์มาก ดูดิ ลมพัดปลิวผมดำดกดีนะ เดี๋ยวไว้คุยกันนะคะ ยังไง add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะ แม่ค้ายินดีให้บริการค่ะ ตอบเร็วไวเวอร์แน่นอนนะ อยากให้ทุกคนมีโชคเหมือนกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย